ได้หมดถ้าสดชื่น
สวัสดีนะครับผมสวัสดีชาวเกม Minecraft ทุกท่านนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนะครับ TAO-STARK GAMER ครับผมซึ่งสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมารีวิว add-on กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะฮะก็สำหรับ add-on นี้ก็เป็นทางด้านของเจ้าหนังสติ๊กครับผมบางคนก็เอ่อเรียกยางง่ามครับผมนะส่วนตัวผมนี่ผมเรียกยางง่ามนะเออนะครับสมัยเอ่อตอนเด็กๆนี่ผมเล่นบ่อยครับผมนะ <laughs> ยิงนกยิงอะไรนะครับก็สำหรับเอ่อ add-on นี้ครับมันได้แทนที่อ่าทางด้านของธนูครับนี่เลยหน้าตาเป็นแบบนี้ครับมันก็จะมีลูกอิฐด้วยนะครับผมนะลูกกระสุนนะครับผมนะก็นี่ครับหน้าตานี่เหมือนมากครับผมโอ้ยมันสุดยอดครับผมซึ่ง add-on นี้ออกมานานแล้วครับผมคือเออผมไปเจอไปเจอไงไม่รู้นะครับผมก็มารีวิวเลยนะครับซึ่งผมไม่เคยรีวิวครับผมเออนะครับก็เออเห็นแล้วก็เออ เออมันเจ๋งดีนะครับผมนะเป็นหนังสติ๊กที่แบบว่าสุดยอดครับผมเราก็แบบว่ามันก็อะไรอ่ะเพิ่มเพิ่มความน่าเล่นนะครับผมนะ <laughs> ก็มันจะไม่มีแรงเอ่อไม่น่าจะมีแรงแบบอะไรอ่ะมันทำให้แรงขึ้นนะ damage ในการยิงครับผมมันน่าจะแรงเหมือนเดิมนะผมนะไก่ตายเลยครับผม <laughs> โอ้โหมันสุดยอดเลยยิงหัวไก่แม่งเลยชก <laughs> โอ้โคตรโคตรสุดยอดอ่ะเออถือว่าสุดยอดนะผม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว creeper เนี่ยอ๋อยิงหัวกระจุยเลยใช่ไหมเฮ้ยเจ้าเออไม่ตายเออไม่ตายเฮ้ยเจ้าเออโอ้โหแรง damage นี่มันมันธนูชัดๆเลยเนี่ยเออนะครับมันไม่ได้เพิ่มอะไรมานะครับมันเหมือนแบบเปลี่ยนหน้าตาเฉยๆนะครับผมไม่รู้นะครับไม่แน่ก็แรงนะครับผมนะ <laughs> ไม่แน่ก็แรงอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันเอ๊ะยิงตีนไก่แม่งเลยเฮ้ยเจ้าเออ <laughs> โอเคนะครับถ้าใครชอบใจก็สามารถโหลดเอาไปเล่นกันได้แล้วครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันครับคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับสำหรับคลิปคลิปนี้ก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับอือ มามาอู้เอาอือเอาธนูมาเอ้ยไม่ใช่ดิเอาหนังสติ๊กมายิงมาครับเอออือโดนด้วยเออเจ้าเอออือไม่ตายไม่ตายเฮ้ยเจ้าเฮือเอาเฮ้ยไม่โดนได้ไงวะเฮ้ยเจ้าเฮืออีไปแล้วบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าโอ้
Bring back the summer.